นี่คือโบสถ์ที่ไม่มีวันสร้างเสร็จ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกับอาถรรพ์ลี้ลับวัดธรรมมณฑลเรื่องราวต่อจากอาจารย์โอเล่ EP 1ว่าวัดนี้มีพลังงานและอาถรรพ์ที่ลี้ลับ และเจ้าอาวาสองค์นี้ท่านได้ถอนต้นคำชะโนดออกจากวัดกลับไปคืนตามที่อาจารย์โอเล่แนะนำเรื่องราวอาถรรพ์ที่ทำให้เชื่อว่าวัดไม่เจริญ โบสถ์ก็สร้างไม่เสร็จเจ้าอาวาสก็ป่วยอาพาธวัดนี้มีความเกี่ยวข้องความเชื่อกับพญานาคจึงได้มีศาลพ่อปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา มีเรื่องราวเล่าขานมากมายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ภายในวัดมีความเชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นทางผ่านของพญานาคเป็นเรื่องความเชื่อและใช้วิจารณญาณแต่มีความสัมพันธ์หลายอย่างที่น่าแปลกใจ พลังงานต่างๆ ที่อาจารย์โอเล่พูดถึงตลอดจนในอดีตเจ้าอาวาสจึงนำต้นคำชะโนดมาไว้ในวัดก่อนที่จะทำตามคำแนะนำถอนต้นคำชะโนดคืนพื้นที่เดิมบัดนี้ความเชื่อว่าอาถรรพ์ได้ถูกล้างสิ้นวัดที่มีมากว่าหลายสิบปีแต่ชาวบ้านผู้คนกลับไม่รู้จักโบสถ์ที่ท่านเจ้าอาวาสอยากสร้างแต่ไม่มีวันเสร็จโบสถ์ที่อาจารย์โอเล่บอกเหลือเพียงแค่ฟ้าเปิดและศรัทธาของผู้คนแล้วล่ะเลิกงามยามดีที่ทุกท่านดูมาถึงตรงนี้ ความเชื่อและอาถรรพ์ไม่ใช่หัวใจเท่าการทำนุบำรุงศาสนา พระพุทธชินราชโบสถ์ที่มีแต่ตอเสาปูนมายาวนานจากวินาทีนี้ใครที่ตั้งใจอยากสร้างโบสถ์วัดเล็ก ๆ ที่อานิสงส์ยิ่งใหญ่ใครมีบุญสัมพันธ์แล้วไซดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้เลย มาร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างบุญล้างอาถรรพ์ด้วยกัน วัดธรรมมณฑลนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมบอกต่อเพื่อเป็นสะพานบุญรับบุญด้วยกัน